นี่เรือกำลังเคลื่อนตัวออกจากท่าเรือวัดบางนานอกเพื่อที่จะไป ที่ท่าเรือวัดบางน้ำผึ้งนอกฝั่งโน้นนะฝั่งบางน้ำผึ้งฝั่งพระประแดง เมฆโอ้โห เมฆลอยต่ำนะดูดิกลุ่มเมฆแล้วก็น้ำเนี่ยที่แม่น้ำเจ้าพระยากำลังไหลลงทะเล ไปทางพระประแดงไปทาง ปากน้ำสมุทรปราการเนาะ นะฮะวันที่ 31 สิงหาคม 2565 นะฮะ ดูนะฮะดูเมฆอู้ย ตอนนี้ก็ประมาณสัก บ่าย 4 โมงเย็นละ นักเรียนกำลังเลิกเรียนพอดีละ เรือกำลังหันหัวเรือเพื่อตั้งหลัก ออกจากท่าเรือ วัดบางนานอกนะครับ จะวิ่งทวนน้ำขึ้นไปตรงโน้น ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง แต่วันนี้น้ำไหลแรงมาก ดูการวิ่งทวนกระแสน้ำของเรือนะฮะ ถ้าเรือทั้งสองฝั่งจะอยู่เยื้องๆกันนะฮะไม่ได้อยู่ตรงกันข้ามเป๊ะเลย ขาไปฝั่งพระประแดงก็ต้องวิ่งทวนน้ำแต่ขามาจาก วัดบางน้ำผึ้งนอกก็ต้องวิ่งตามน้ำลงมาหน่อย ทีนี้น้ำเยอะแล้วกัน โอ้มีเรือหางยาวด้วย อยู่ฝั่งโน้น <laughs> ดูนะเรือหางยาว กำลังวิ่งอ้อมเราไหม โอ้นั่นน่ะเรือหางยาวเรือหางยาว นั่นนะฮะ ฝั่งโน้นก็บางน้ำผึ้งนอก บางกระเจ้า ไปก็เป็นคลองลัดโพ ตรงนี้เป็นจุดที่แม่น้ำเจ้าพระยามันโค้งอ้อมเป็นลักษณะเป็นทรงกระเพาะหมู ตรงคลองลัดโพตรงแถบนั้นเขาก็เลยทำคลองขุดคลองเพื่อเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งโน้นเพราะฝั่งนี้จริงๆมันเป็นกระเพาะหมูอย่างเงี้ย เลยต้องขุดคลอง เรียกว่าคลองลัดโพ ลัดแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าหากันนะ เอาละครับท่านผู้ชมครับมากันละ ดูนะฮะ ใช้เวลาไป3 นาที 18 วินาทีละ ก็น่าจะถึงขึ้นฝั่งลงวัดบางน้ำผึ้งนอกก็น่าจะใช้เวลาประมาณรวมแล้วประมาณสัก6 นาที ลมก็แรงนะ ฝั่งบางนาก็จะตึกเยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าเยอะ วัดบางน้ำผึ้งนอกอยู่นี่วัดบางน้ำผึ้งในอยู่ข้างใน เช่นเดียวกัน ฝั่งบางนาที่เรามา วัดบางนานอกก็อยู่ตรงท่าเรือที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา วัดบางนาในก็ยังอยู่ตรงนู้นนะแถวสี่แยกบางนานั่นนะฮะใกล้ๆไบเทคนั่นนะ เขาเรียกว่าถนนที่มาจากสี่แยกบางนาก็ถนนสรรพวุฒิตรงมาประมาณสัก 2-3 กิโลนะตรงมาจนสุดเลยนะไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะถึงท่าเรือวัดบางนานอกครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้เห็นบรรยากาศฝั่งวัดบางน้ำผึ้งนอกนะ ก็จะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งเพราะว่าวิ่งทวนกระแสน้ำแล้วก็ เรือต้องจอดให้สนิทนะถึงจะขึ้นจากฝั่งได้ ต้องใช้ความระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งดังนั้นเรื่องความ safety ก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ ก็ ดู ลมพัดลมนะฮะดู หรือว่ากระแสลมนั้นแรงขนาดไหน ดูยอด ใบไม้ต้นไม้ก็ได้นะ วัดบางน้ำผึ้งออก นี่นะครับเรือกำลัง เทียบท่า ที่ท่าน้ำวัดบางน้ำผึ้งนอกนะฮะ เจ้าหน้าที่กำลัง จะคล้องเรือเข้ากับ ตอม่อเนาะ สาธุ ฮะ มอเตอร์ไซค์ก็เริ่มสตาร์ทเครื่องรอกันไปแล้ว เดี๋ยวนะฮะท่านผู้ชมครับ ตอนลง เรือที่ท่าเรือวัดบางนานอกนะยังไม่ต้องจ่ายตังค์นะ พอรถขึ้นไปตรงนี้คนขึ้นไปตรงนี้ต้องจ่ายตังค์ตรงด้านบนเช่นเดียวกันถ้าขามาจากโน้นก็จ่ายตังค์ตรงนี้ก่อนถึงบางนานอกก็ ขึ้นไปเลย ดูนะฮะท่านผู้ชมครับดูเลยฮะ โอ้ นะครับ กำลังนำตัวนี้ลงนะฮะ รถกำลังจะขึ้นไปนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ